ล่าสุดเองนะคะ 1 กันยายนนี้นะคะจะบังคับใช้แล้วนะคะถามว่า e-service คืออะไรเผื่อหลายคนไม่ทราบนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะปกติแล้วนะคะบริการแพลตฟอร์มของต่างชาติที่เขาเข้ามาสร้างรายได้จากคนไทยใช้คำนี้ดีกว่านะคะซึ่ง ปกติเนี่ยเขาไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Apple Netflix Line เนี่ยนะคะยังไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือตัว
อืม
VAT เนี่ยนะคะแล้วก็มีการพิจารณากฎหมายนี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะจนกระทั่งล่าสุดนะคะเดือนกุมภาพันธ์ก็กฎหมายผ่านแล้วนะคะในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วก็เตรียมที่จะบังคับนะคะในการใช้เก็บภาษีของผู้ให้บริการกลุ่ม e-service ต่างๆเนี่ยนะคะในวันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปซึ่งก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google นะคะหรือแม้แต่ Apple ต่างๆ Microsoft เนี่ยนะคะที่มีรายได้ มากกว่า 1,800,000 บาทต่อปีต้องเสีย VAT คุณผู้ชมคุณไหมคะ 1.8 ล้านบาทถ้าเป็นนิติบุคคลเองหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้รับเป็นเงินเดือนคืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ 1.8 ล้านขึ้นไปยังไงก็ต้องเก็บ VAT อยู่แล้วนะคะเสีย VAT ให้ภาครัฐแต่พวก e-service แบบนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้า เรียกว่าเล่นเกมเดียวกันแล้วกันนะคะอยู่ในโรเดียวกันกับคนที่เป็นคนไทยซึ่งภาครัฐก็คาดว่าน่าจะเก็บได้ 5,000 ล้านบาททีเดียวเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าในรายละเอียดนะคะว่าในกฎหมาย e-service นี้ที่จะเริ่มบังคับใช้แล้วประเมินอย่างไรบ้างและจะถูกผลักภาระมาให้ผู้บริโภคหรือเปล่า VAT ที่เพิ่มขึ้น 7% จะถูกเก็บค่าใช้จ่ายค่าบริการเพิ่มขึ้น 7% หรือไม่นะคะพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศค่ะอธิบดีกรมสรรพากรอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรเอกครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฟิร์นดรวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับดรเอกนิติผมเรียนถามข้อแรกนะครับกฎหมายก็จะเริ่มต้นมีผลบังคับใช้ก็คือ1กันยายนนี้แล้วคำถามแบบนี้ครับผู้ประกอบการต่างชาติผมใช้คำนี้บรรดาแพลตฟอร์มของ Big Tech นี้เนี่ยเขาได้เริ่มต้นทยอยเข้ามาในการที่จะจดทะเบียนเพื่อที่เตรียมพร้อมในการที่จะจ่าย VAT ภายใต้กฎหมายใหม่นี้แล้วหรือยังครับ
ใช่ครับกฎหมายที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดระบบให้เขาเริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ตอนนี้มีคนมาลงทะเบียนแล้ว 18 ราย ก็
อืม
ผมก็ไม่คิดนะครับว่าคนจะแห่กันมาลงทะเบียน ได้เร็วขนาดนี้ภายในเวลาแค่
ค่ะ
3 วัน 4 วัน ก็ถือว่าเป็นในช่วงที่ผ่านมาแต่เราได้คุยกับเขาก่อนล่วงหน้านะครับพวกบริษัทแพลตฟอร์มต่างประเทศที่มาทำธุรกิจที่เมืองไทยเนี่ยแล้วเราไม่เคยเก็บภาษีเขาได้เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายินดีทุกคนเราได้คุยกันเบื้องต้นนะครับทุกคนก็ยินดีมา ชำระภาษีทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยครับ ครับ
อืม
อืม แล้วเราคาดหวังไว้ว่ามากน้อยแค่ไหนคะ18รายตอนนี้ตั้งเป้าไว้หรือว่าที่มีการคุยกันก่อนหน้านี้อะค่ะ
18 รายครับ
อืม
ครับตอนนี้เนี่ยจริงๆเราต้องเรียนนะครับว่าเราก็มีรายชื่อผู้ประกอบการแพลตฟอร์มต่างประเทศผู้ประกอบการต่างประเทศที่ใช้โอกาสการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมา ให้บริการในเมืองไทยมาทำ รายได้ที่เมืองไทยเนี่ยแต่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ100รายเราได้ list รายชื่อมานะครับจากประเทศต่างๆสรรพากรประเทศต่างๆที่เราเป็น
อืม
partner ด้วยนะครับที่เขาเริ่ม
อืม
ค่ะ
ใช้ระบบนี้ไปแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรายใหญ่ๆเนี่ยประมาณสัก25รายนะครับ
อืม
อา
ก็ตอนนี้เข้ามา18รายครับ
อืม
ค่ะ
ครับดรครับผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมแบบนี้ผมเชื่อว่าประเทศอื่นเองก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มทำแบบนี้คือมีการที่จะไปเก็บ
ครับ
tax โดยเฉพาะ VAT เช่นกรณีออสเตรเลียซึ่งเคยเป็นกรณีกับ Facebook มาก่อนหน้านี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในบ้านเขาและนำมามองที่บ้านเราแน่นอนเราเคยได้ยินคำนี้เขาอาจจะมีการผลักภาระให้กับผู้ที่เป็นคู่ค้าของเขาและผลักภาระต่อจนกระทั่งมาถึง
ใช่ครับ
end consumer ประเด็นนี้ดรเอกมองยังไงถ้าเปรียบเทียบในตัวอย่างของประเทศที่เขาเริ่มต้น implement ไปแล้วนะฮะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับกฎหมายนี้เนี่ยจริงๆทางกรมสรรพากรไทยเนี่ยเราเสนอมาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแต่ด้วยกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย
อืม
มันใช้เวลาประมาณ2ปีก็กฎหมาย <laughs> มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่10กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เขาให้เวลา6เดือนก็จะเริ่มใช้วันที่1กันยายนนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยเราก็ได้คุยกับออสเตรเลียนะครับอย่างที่ดร.
ค่ะ
อืม
วิทย์ว่านะครับแล้วก็มีอีก60กว่าประเทศทั่วโลกที่ใช้กฎหมายนี้แล้วนะครับ
อืม
อืม
สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นประโยชน์แล้วก็ในประเทศนั้นเลยก็คือว่าผู้ประกอบการในประเทศนั้นจะเกิดความเป็นธรรม
อ่า
อืม
อันแรกเลยผู้ประกอบการในประเทศนั้นอย่างของผมขออนุญาตยกตัวอย่าง คุณเฟิร์นกับดร.วิทย์นะครับ Standard Wealth เนี่ยคนมาโฆษณาเนี่ย Standard Wealth เนี่ยมีรายได้เกิน1.8 ล้านต้องมาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
ถูกไหมครับต้องมาชำระภาษีให้กรมสรรพากรแต่คู่แข่งดร.วิทย์กับคุณเฟิร์นเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศ ทำ news ออนไลน์เหมือนกันแล้วก็ คนไทยไปลงโฆษณาที่นั่นเนี่ยกับเขาไม่ต้องมาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่ต้องมานำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มให้ประเทศไทยผมว่ามันไม่ยุติธรรมเลยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราเจอเหมือนกันทั่วประเทศคือเกิดความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการไทยนะครับ
อืม
อันที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับคือมันจะเกิดการพัฒนาพอเกิดความเป็นธรรมผู้ประกอบการในประเทศนั้นนะครับอย่างออสเตรเลียดร.วิทย์ยกตัวอย่างถึงมีพวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยครับดร.วิทย์
อืมครับ
ที่พยายามจะทำแบบนี้เหมือนกันให้ไปแข่งแพลตฟอร์มต่างประเทศมันก็จะเกิดความเป็นธรรมแต่นี่ภาษีไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดนะครับแต่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราทำให้เกิดความเป็นธรรมแต่มันต้องขีดความสามารถการแข่งขันด้านอื่นทั้งการศึกษาทั้งสภาพแวดล้อมมันมีอีกหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
สตาร์ทอัพต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆเมืองไทยก็จะสามารถแข่งขันบนความเป็นธรรมได้อันนี้อันที่ 2
อืม
อืม
เกิดการพัฒนา ธุรกิจสมัยใหม่เกิดขึ้นนะครับเราอาจจะมีอย่าง บริษัทแพลตฟอร์มอะไรดังๆก็ได้ครับ ในชื่อของเมืองไทยซึ่งอาจจะมียูนิคอร์นเมืองไทยเกิดขึ้นได้จากอันนี้ในอนาคตก็ได้นะครับ
อืม
อันที่3ครับที่ดร.วิทย์กับคุณเฟิร์นถามว่าจะผลักภาระไปสู่ผู้บริโภคไหม
อืม
ในบทเรียนที่ต่างประเทศนะครับเราเจออย่างนี้ครับมีทั้งสองสถานการณ์แต่ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนั้น
อืม
บางบริษัทนะครับเช่นผมยกตัวอย่าง ที่เราไปดูบทเรียนต่างประเทศนะครับดร.วิทย์คุณเฟิร์นครับ พวก ตัวแอปต่างๆที่ดูหนังฟังเพลง มันมีคู่แข่งเยอะไงฟังเพลงเนี่ย
ครับ อืม
มีคู่แข่งเยอะประเทศต่างๆเนี่ยแล้วก็มีแพลตฟอร์มหลายอันของเราก็มีหลายอันนะครับผมไม่แน่ใจคุณวิทย์ กับคุณเฟิร์นใช้ฟังเพลงจากแอปไหนแต่มันมีคู่แข่งเยอะเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็ไม่ผลักภาระเพราะเป็นนโยบายของเขาเขาต้องการมาเปรียบเทียบว่าถ้าเขา
อ๋อ
ไปผลักภาระให้ผู้บริโภคเนี่ยคนลูกค้าก็เปลี่ยนไปอีกเจ้าหนึ่งอันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแต่บางอันก็ต้องยอมรับบางอันเนี่ยนโยบายของเขาเขาถือว่าเขามีอยู่ไม่กี่เจ้าเขายังไงคนก็ต้องมาใช้เขา
อืม
เขาก็อาจจะผลักภาระได้บางอันผลักครึ่งๆมีตัวอย่างเหมือนกันผลักครึ่งๆ
ค่ะ
คือ
อืมๆ
ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นอยู่กับนโยบายแต่ละบริษัทครับ
อะฮะ อืมทีนี้ถ้ามอง 7%ในบ้านเราก็คือ VAT นะคะภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเทียบกับคู่แข่งหรือว่าในประเทศใกล้เคียงนะคะมันจะมีโอกาสไหมคะในมุมของคนที่จะมาทำธุรกิจว่าเอ๊ะเขาจะโลเลหรือเปล่าว่าเอ๊ะเขาจะเลือกว่าเขาควรจะเข้ามาต่อยอดขยายกิจการมากน้อยแค่ไหนหรือมีนัยยะในการแข่งขันของประเด็นนี้หรือเปล่าในมิติของภาษีเนี่ยค่ะดรเอก
อืม
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับในอาเซียนนะครับก็มีสิงคโปร์นะครับ
อืม
ก็เก็บ rate 7% เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีอินโดนีเซียเก็บ rate 10% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอาเซียนเราเองหรือแม้แต่ผมเรียนนะครับไม่ใช่แค่ในอาเซียนนะครับในยุโรปคุณวิทย์คุณเฟิร์นทราบไหมครับว่าเก็บประมาณแต่ละประเทศนะครับ
อือฮึ
EU เนี่ยนะครับ 17-27%
อืมๆครับ
อืม
ตรงกลางประมาณ 21%
ครับ
ค่ะ
เขาเก็บมาก่อนเรานะครับจริงๆเราเริ่มทำพร้อมเขาแต่ว่ากระบวนการกฎหมายไทยอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่า
อืมๆ
ถ้าอย่างนั้นในช่วง2ปีที่ผ่านมาที่ผมเสนอกฎหมายไปเนี่ยนะครับทำไมพวกนี้ไม่ย้ายมาประเทศไทยล่ะครับโดนเก็บที่ EU 21% โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าปัจจัยเรื่องภาษีไม่ได้เกี่ยวเลยครับคุณเฟิร์นไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าอันนี้จะช่วยผู้ประกอบการไทยมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
จากพวกแต่ก่อนนี้เนี่ยมาหารายได้ในประเทศไทยแต่ว่าไม่เคยต้องมาเสียภาษีเลยอันนี้แค่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับอย่างที่ผมเคยคุยกับคุณเฟิร์นกับคุณวิทย์นะครับจำได้ไหมครับตอนเรื่อง
อือฮึ
G7 เรื่อง OECD
ครับ
เราจะเอาฐานภาษีพวกนี้ครับที่เราต่อไปเราจะรู้แล้วล่ะว่าเขามาหาประกอบการในรายได้เมืองไทยภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
7% ที่เรารู้นะครับเราจะสามารถแปลงกลับไปได้ว่าฐานภาษีมันเท่าไหร่
อะฮะ
เช่นเขาจ่ายเรา7บาทแปลว่าคุณมีรายได้จากเมืองไทย100บาทละ
ครับ อืมๆ ครับ
ไอ้100บาทนี่คือฐานรายได้นะครับภาษีที่เขาเป็นรายได้อีกหน่อยดร.วิทย์คุณเฟิร์นคงจำได้ที่เราเคยสัมภาษณ์กันนะครับเรื่อง
อืม
G7
ครับ
พอถ้าเขาตกลงกันใน OECD ซึ่ง
อืม
ผมก็สรรพากรไทยก็เข้าไปมีบทบาทเยอะเลยเราก็ตอนที่เขาปันรายได้มาให้เราเนี่ยเขาจะปันตามสัดส่วนผู้ใช้ตรงนี้เราก็จะเริ่มเก็บภาษีอันถัดมาได้คือภาษีเงินได้นะครับ
อะฮะครับดรผมถามงี้สมมุติผมถามแทนใจผู้ประกอบการนะครับสมมุติตอนนี้เรารู้แล้วว่าทางสรรพากรก็จะต้องรู้ว่าเงินได้ของทางด้านบริษัทแพลตฟอร์มเหล่านี้ผมเรียก Big Tech แล้วกันนะฮะเป็นเท่าไหร่
ครับ
สมมุติเราไปใช้บริการเขาเราสามารถนำเอาบิลตรงนั้นน่ะมาหักค่าใช้จ่ายได้ไหม
ครับ
สมมุติผมไปใช้บริการตรงนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าตั้งแต่กันยายนนี้แล้วถูกไหมฮะเราจะได้เก็บใบส่งใบเสร็จแล้วไปหักค่าใช้จ่ายได้ตรงนี้ทำยังไงครับ
ได้ ใช่ครับ โอ้ต้องขอบคุณดร.วิทย์สำหรับคำถามนี้มากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้ประกอบการไทยนะครับที่ จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งนะครับเขามีหน้าที่คนไทยพวกเราอยู่แล้วจริงๆพวกเราก็ทำกันนะครับก็คือสมมุติเราจ่ายไปค่าโฆษณาต่างประเทศนะครับ
อืม
100 บาท แต่เขาเนี่ยผู้ประกอบการไทยที่จด VAT นะครับก็เอา VAT มาจ่ายที่กรมสรรพากร7บาทแต่เขาสามารถเอา100บาทเนี่ยนะครับมาแล้วก็7บาทเนี่ยนะครับ1มาหักค่าใช้จ่ายได้2 ถ้าเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเขามาหักเป็นภาษีซื้อได้
อา อา
นะครับ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาเก็บมีภาษีขายแล้วก็มาหักภาษีซื้อ
อือฮึ
สมมุติว่าภาษีขายเขาไม่มีเขาก็เอาตรงนี้มาขอคืนได้ อันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นมันก็ดีกับผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับที่จด VAT
อืม
แต่ผมเรียนดร.วิทย์อีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
สำหรับคนที่บุคคลธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยดูหนังฟังเพลงแต่ถ้า เป็นบุคคลธรรมดาคงไม่ได้ทำธุรกิจนะครับแต่บางคนที่
อาอันนั้นเฉพาะธุรกิจนะ
ไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคล ถูกไหมครับ ก็อาจจะทำเป็นนาย วิทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำประกอบธุรกิจก็เราก็ต้องเสียภาษีถูกไหมครับ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้
ถูกครับ อะฮะ
ค่ะ
ชัดเจน
อันนี้เป็นประโยชน์เลยครับพวกสตาร์ทอัพที่ยังอาจจะเป็นทำเองคิดเองทำเองยังไม่ได้
อืม
คิดว่าจะตั้งเป็นบริษัทก็อันนี้มาหักค่าใช้จ่ายได้นะครับเป็นรายได้ประเภทหนึ่งในการประกอบธุรกิจนะครับอันนี้ก็ผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยทำให้เขา
อืม ค่ะ อืม
ลดต้นทุนด้วยนะครับก็อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่ดร.เอบอกไว้
ก็เวลาชำระภาษี
ค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีประมาณ100รายเนาะที่น่าจะเป็นอยู่ใน list นะคะที่เราอาจจะมีโอกาสได้
ใช่ครับ
ส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เขาเข้ามาลงทะเบียนนี้นะคะเราประเมินว่าปีนี้จะ
ครับ
cover กี่เปอร์เซ็นต์นะคะหรือในมิติหนึ่งคือรายได้ที่เข้ามาตามข่าวบอก 5,000 ล้านบาทตรงนี้จะเป็นไปตามเป้ามากน้อยแค่ไหนเราคำนวณจากอะไรบ้างคะ
ครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้เนี่ยที่เราคาดการณ์ตัวเลข 5,000 ล้านที่คุณน้องเฟิร์นได้พูดถึงนะครับมาจากตัวเลขที่เราคาดการณ์ตอนที่เราเสนอกฎหมายตอนนั้นยังไม่มีโควิดเลยปรากฏว่าพอมีโควิดเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนนะครับคุณเฟิร์นดร.วิทย์และท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยใช้ออนไลน์กันเต็มไปหมดเราก็ยังคุยกันบนออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจบริษัทที่ทำตัวสตรีมมิ่งที่เราตรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทไทยหรือต่างประเทศ แต่รายได้เพิ่มขึ้นเยอะมากแน่นอนเพราะฉะนั้น
อืมๆ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรายได้ให้ประเทศตอนนี้ทุกประเทศนะครับที่เคยเก็บภาษีพวกนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นรายได้สำคัญมาช่วยเรื่องโควิดนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าประเทศต่างๆเนี่ยประเทศผมต้องเรียนตามตรงว่า
อืม
พวกบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็มาเอาเปรียบประเทศต่างๆไว้เยอะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
การมีกฎหมายนี้แต่เขาก็ยินยอมนะครับเขามาคุยกับเราตั้งนานแล้วขอให้ออกกฎหมายมาเถอะเขายินยอมจ่ายก็เนี่ยครับผมเปิดระบบนี้เราเรียกว่าระบบ
อืม
VES นะครับ VAT for Electronic Service นะครับเป็นระบบ เรามี VAT แล้วนะครับอันนี้เป็น VES นะครับแต่นี่
V
อืม
คนไทยไม่ต้องกังวลหรอกครับอยู่ที่ต่างประเทศที่เขาต้องมาจดทะเบียนในระบบนี้นะครับเราเปิดมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกก็มี18รายก็แต่เรียนน้องเฟิร์นอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ผมรายได้ใหญ่ๆเนี่ยก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่
อืมๆ
อืม
เราคำนวณ 5,000 ล้านมาจากไหนเราก็คำนวณมาจากการคาดการณ์ว่ารายได้บริษัทใหญ่ๆที่คนไทยใช้บริการเนี่ย มันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่อันนี้ต้องกลับเรียนตรงๆว่า เราคำนวณตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
อือฮึ
บริการเหล่านี้มีอะไรบ้างเนี่ย ที่คุณเฟิร์นถามว่าคำนวณยังไงนะครับ มันมีอยู่5ประเภทที่เราวางกลยุทธ์จัดเก็บไว้นะครับ1คือพวกที่ทำ e-commerce แพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่ดร.วิทย์อาจจะไปขายของออนไลน์
อืมๆ
ดร.วิทย์เวลาเสียค่าตงนะครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าค่าบริการพวกนี้ต้องมาเสีย VAT ให้เราด้วย นะครับ
ครับ
2คือค่าโฆษณา พวก advertising เนี่ยคนไทยยิง ad กันเต็มไปหมดนะครับพวกนี้ต้องมาเสียให้เราด้วยอันที่3เขาเรียกว่าเอเจนซี่ พวกขายตั๋วออนไลน์ทั้งหลายโรงแรมออนไลน์นะครับอันนี้อันที่3อันที่4นะครับดร.วิทย์ก็คือพวกเขาเรียกว่าเป็นตัวกลางระหว่างคนซื้อคนขายครับ peer to peer พวกแท็กซี่หาโรงแรม
อืม อืม ครับ
นึกออกไหมครับ
อาๆ
ค่าตงทั้งหลายพวกนี้ ค่า GP ทั้งหลายเนี่ยต้องมาเสียด้วย
ครับ
อันสุดท้ายพวกบริการ subscription ดูหนังฟังเพลงพวกนี้
อืม
5ประเภทเนี่ยครับที่จะเป็นตัวที่เราเอามาเป็นฐานในการคำนวณ พอเห็นภาพนะครับแพลตฟอร์มต่างๆชื่อดังๆผมว่าพวกเราใช้กันเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
ใช่แปลว่ามันน่าจะมากกว่า
อืม
5,000 ล้านบาทไหมคะเพราะว่าเราคำนวณ2ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ต่างไปเยอะเลยปรับเป้าไหมคะตัวเลขปีนี้
ก็ตอนนี้ก็ยังขออนุรักษ์นิยมไว้ก่อนนะครับน้องเฟิร์นเพราะว่า
อืม
เราก็ยังตัวเลข 5,000 ล้านถ้าเกินกว่านี้ก็เป็นรายได้ให้ประเทศนะครับ
อืม
นะจะได้มีเงินมาช่วยโควิดครับ
ครับด รเอกผมขอตรงนี้สั้นๆนิดหนึ่งนะฮะหลายคนอาจจะมีความสับสนกฎหมาย e-Service อันนี้ กับเรื่องของการที่จะไปเก็บภาษีของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ มันเป็นคนละเรื่องไหมครับหรือมันมีความเกี่ยวโยงอะไรกันบ้างคนละเรื่องนะฮะโอเค
โอ้ คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยครับอันนี้ขอบคุณดร.วิทย์มาก
อืม
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ ภาษี e-service เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเขานะครับเราไปเก็บไอ้พวกที่เขาชอบแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยครับที่มาเก็บ
อืม อืม
GP ท่านนะครับ
อา
ที่มาเก็บค่าตงของท่านเนี่ยนะครับเวลาท่านเอาของไปฝากขายกับเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ไปเก็บกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับไปเก็บกับแพลตฟอร์มใหญ่ๆ
อืม
ยักษ์ใหญ่ต่างประเทศนะครับ
แพลตฟอร์มใหญ่ นะอะผมว่าชัดเจนมากๆนะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากนะครับท่าน
วันนี้ขอบคุณมากนะคะดร.เอก
นะครับก็
ดรขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มากครับชัดเจนมากขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศนะคะอธิบดีกรมสรรพากรนะคะก็มาชี้แจงอันนี้เฉพาะตัว e-Service นะคะที่เป็น VAT for Electronic Service นะคะเก็บเฉพาะแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศนะคะเก็บ
อืม
VAT อย่างเดียวนะยังไม่รวมพวกตัว corporate tax ต่างๆนะคะที่อาจจะคิดกลับไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลานะคะกฎหมายนี้2ปีมาแล้วก็หวังว่า สร้างความเป็นธรรมให้ผู้ประกอบการไทยเกิดการแข่งขันและพัฒนาแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะผลักภาระหรือเปล่าขึ้นอยู่กับแต่ละแพลตฟอร์มแล้วก็นโยบายของบริษัทด้วยค่ะ